จะไปไหน หืม จะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนสารภาพมาดีๆจะไปไหน ไปไหนบ่ให้อภัย สิไปไหน บ่ให้อภัย สิไปไหน หือ จะไปไหน
ไอ้สวยจะไปหาผู้บ่าวอ่ะแม่บ่เข้าใจสวยเลยสวยขึ้นหอดผู้บ่าว อืมเช็ดกันเช็ดกันเช็ดกัน กัน อืม อืม กันกันนะ อืมมันมีหยังหนอมันมีหยังหนอ อ้ายคือแดดแท้ เออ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 คันนะคัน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  นี่มัดบ่
ไปไหน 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 สิไปไหน บ่ให้ไปเออกัดเล็บเจ็บ สิไปไหน ฮะสิไปไหน โอ้ยกัดจะมันกัดคักกัดเนี่ย มันจะไปใส่สวย หูดำปีปีอยู่ ไปถือสัวรถมาจะใส่นี่ มันไปถือยังวะ หูก็ดำแต่ไปถือยังไปหมดรถอยู่บ่ ฮะ มันหมดรถบ่ มันเลาะมันไปทางโซบ่ พุ่นน่ะอาบน้ำให้ดีๆปากกระดำ สิไปไสสิไปหาผู้บ่าวอ่ะ หือ สิไปไสไปหาผู้บ่าว ไปหาผู้บ่าวอ่ะ เขาบ่ทันได้มา มักมุมบ่ทันมา มุมมันบ่ทันมา เออเสียเสียนบานี่อ้าว ขุดเข้าไปเออ เออ เออ เคยมีบ่
อืมยืนขุดมันมาเทนอนขุดเลยนี่ นี่ อืมอืม อืมมีขี้เข็บบ่นอ ยืนขุดมันบ่เทนอนขุดไปเลยนี่ อืม ดึงหญ้าออกก่อนมันหก ดึงหญ้าออกก่อน ผู้ใดเอิ่นเนาะ ผู้ใดเฮ็ดหยังเนาะ ผู้ใดเนาะ ไผเนาะแล่นมา จ้าไป เสียงหยังวะ เสียงอิหยัง แปลกๆเสียงหยังวะ โอ้ <laughs> <laughs> พ่อเอื้อนพ่อกินข้าวพ่อเอื้อน เฮ้
ไปแม่ไปกินข้าวไปเร็ว ไป ไปกินไก่ก่อนไป ไปกินน่องไก่แล้วไปอยากเยอะน่องไก่
ว่าน้องไก่เดี๋ยวคิดก่อน กินหรือบ่กินเนาะ มันสิแซ่บคือหญ้าบ่ กินหญ้าเด้มันจั่งแซ่บ
ไปไปกินน่องไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดกันคิดกัน ไป บ่ไป ไป หรือบ่ไป เอ๊ะบ่ไปดอก เออ อือจั่งหนึ่งก็เป็นตาไปเดะล่ะ ไปบ่วะ
มึงจิไปไหนมึงไม่นอน นอนอยู่ซื่อๆนี่นะ โอ้ย เพิ่นก็สิว่าเพิ่นเป็นตาฮักติล่ะเนาะ
มีหยังอยู่ใต้รถ
โอ้ยลมคือพัดดีนะ รถบ่ได้ขี่หลายอ่ะใยแมงมุมจอดว่าเกาะไถ่ท้องรถพุ่น อีหลีเด้ ยายยายแมงมุมเกาะใต้ท้องรถ
อืมกินกันนี่แม่อืมเห็นก่อนมั้งไงแมงมุมนี่ อืม
ไปแล้วไปแล้ว อยู่ใต้ท้องรถมันเฮ็ดอิหยัง มันมีหยังอยู่ใต้ท้องรถวะ แนมบ่เห็นฮอดหัว เบิ่งเบิ่งเบิ่งกวนมัน เฮ้ย ฮะ ให้มันไปกินไก่บ่ ฮึ
อิหยังเนาะ อิหยังเนาะ
เฮ้ออีหยังนั่นอีหยังมันไต่หั่น เฮ้ยสวยใส่ล่ะมันไต่ไปใส่ล่ะ เอามือขึ้นเบิ่ง
ฮะ แม่งอิหยังเนาะบางหันนี่มันไต่นี่นะ
งงอะเด้บาดนี้ นั่นอยู่มือนั่นอยู่มือนั่น นั่น ขี้เข็บบ่ มันตอดได้สวย ขี้เข็บได้สวยตอดได้สวย โอ้นำเลยเว้ย บ่ได้ดอก โอ้มันก็บ่ยอมของมันเว้ย อืม เก่งแท้ เก่งแท้ หน้าโคตรงงเลยวะ มึงมันบ่ยอม มันบ่ยอมขี้เข็บ ขี้เข็บหรืออิหยังวะ เออ ขี้เข็บหน่อยวะ มันต่อได้เว้ย สวยออกมา สวยสวยสวย เอิ้นไปกินกระดูกไก่นะอ้าย เอิ้นไปกินไก่นะ